ก็อย่างที่กราบเรียนไปในตอนต้นนะฮะมันจะเป็น
ครับ
2 ประเด็น
อือฮึ
ใหญ่ๆ ประเด็นแรกนั้นก็คือเรื่องของการค้ำประกันสินเชื่อ อันนี้เพื่อก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับสถาบันการเงิน
อา ครับ
ในการที่จะปล่อยสินเชื่อ มันก็จะทำให้การปล่อยสินเชื่อเนี่ยมันมีความสะดวกคล่องตัว
อา
แล้วก็สามารถปล่อยได้มากขึ้น
ใช่
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการจะกระตุ้นเศรษฐกิจ
อือฮึ
นะเพราะถ้ามันไม่มีการอัดฉีดเงินเข้ามา
ครับ
ในระบบนะจะผ่านรูปแบบใดวิธีการใดก็ตามเนี่ยไอการจะไปฟื้นฟูไปพัฒนาเศรษฐกิจมันก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้
อืม อือฮึ อาใช่
นะฉะนั้นมันจึงต้องมีตัวค้ำประกันสินเชื่อเพื่อให้แบงก์กล้าปล่อย
อาๆใช่
ทีนี้ปล่อยแล้วปล่อยอย่างไร
อืม
นะฮะก็ในส่วนนี้ก็ดูแล้วพุ่งเป้าไปที่ SME
อือฮึ
นะฮะผู้ประกอบการรายย่อยนั้นเป็นหลักเลย
ครับ
นะฮะโดยจะกระทำผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ
อือฮึ
นะฮะก็ตามที่กล่าวถึงไปเมื่อครู่ก็มีทั้งออมสิน
อือฮึ
ธอส.
ครับ
นะฮะธกส.
อา
SME Bank
ครับ
นะExim Bank
อา
Exim นะไม่ใช่เก๊กซิม
Exim Exim Exim
ถ้าไม่ปล่อยเนี่ยจะเป็นเก๊กซิมทันที
<chuckles> ใช่แล้วใช่แล้ว
ถูกไหม แล้วก็จะมีในส่วนของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยด้วย
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
ครับ
movement นะฮะความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของทีมเศรษฐกิจ
อือฮึ
ของประเทศไทย
ครับอือฮึ
นะก็มันเป็นอะไรที่ need มากๆ
<chuckles> ต้อง need เลยนะต้องบอก need เลยนะ
need มากๆคือมันโหยหา
เออ ครับ
แล้วก็เป็นความจำเป็นอย่างยิ่งยวด
อือฮึ
นะฮะต่อชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คน
อา
ตลอดจน สุขภาพ
อือฮึ
และสถานภาพของบริษัทห้างร้านต่างๆในประเทศไทย
ครับ อือฮึ
นะอย่างที่กราบเรียนมันเป็น ห้วงเวลาแห่งความท้าทาย
อือฮึ
ที่ต้องบอกว่ามีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน
อาๆใช่
นะ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้าย
อือฮึ
ของปี
ครับ
โดยหลักปกติทั่วไปมันก็จะเป็นช่วงที่เรียกว่า festive
เออ
นะหรือว่า festival คือมันเป็นช่วงเฉลิมฉลองช่วงของการหยุดยาว
ครับ อืม ครับ
นะก็กรากกรำ
อือฮึ
กันมาอย่างหนักตลอดทั้งปีฉะนั้นเดือนสุดท้ายมันก็จะเป็นช่วงปลดปล่อยนะแต่บอกตามตรงนะ
ครับ เออ อือฮึ
สถานการณ์ในประเทศไทยเนี่ยมัน มีปัจจัยที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมอยู่
อือฮึ <chuckles>
ตลอดเวลา
อา
ดังนั้นปีนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งปีที่เดือนสุดท้ายมันอาจจะ
อืม อือฮึ
ไม่ได้สุขีสุโข
อา
กันมากขนาดนั้น
ใช่
เอาตั้งแต่ช่วงกลางเดือนค่อนปลายเดือนเป็นต้นไปเลยสำหรับเดือนนี้นะผมว่ามันก็มีหลายเหตุการณ์ที่ต้องเฝ้าจับตามองแล้วแหละแล้วเดี๋ยวพอข้ามปีไป
อือฮึ อืม อา
มกราคม
ครับ
นะกลางเดือนค่อนไปปลายเดือน
อือฮึ
เดี๋ยวมันจะเริ่มมีความชัดเจนในมิติทางการเมืองเกิดขึ้น
ใช่นะครับ
นะแล้วมันก็ต้องรอถึงตรงนั้นแหละกว่าจะเห็นภาพว่า
อา ครับ
แล้วทิศทางของประเทศไทยมันจะเดินไปอย่างไรต่อ
อาๆๆใช่ๆครับ
ถูกไหม MOA ที่เซ็นกันมาเป็นไปตามนั้นไหม
อืม อาเออนะ
เพราะวันนี้ก็ต้องบอกว่าหน้าไพ่แต่ละฝั่งแต่ละฝ่ายมันก็ปรับเปลี่ยนไป
อือฮึ อาปรับเปลี่ยนไป
ถูกไหมฮะไอ้วันที่เซ็น
ครับ
MOA เนี่ยหน้าไพ่มันก็เป็นอย่างหนึ่ง
อาครับเป็นอย่างหนึ่งนะ
แต่มันก็ผ่านพ้นช่วงเวลานั้นมาแล้วหน้าไพ่มันก็เปลี่ยนไป
ครับ เออแล้วมันมีสถานการณ์แทรกซ้อนเข้าไปอีกนะตอนเนี้ย
นั่นแหละ
เออนะครับ
นะฉะนั้นตั้งแต่วันที่ 20 21 22 23 ธันวาคม
อืม อืม
เดือนนี้ผมว่ามันก็จะเป็นช่วงที่
อือฮึ <chuckles>
บรรยากาศเนี่ยมันอาจจะมีความตึงเครียดได้นะ
อาๆๆใช่ๆนะครับ
มันอาจจะเป็นปีที่คนไทยอาจจะต้องเฉลิมฉลองช่วงเทศกาลปีใหม่กันด้วย
อือฮึ
ความหวาดระแวงความวิตกกังวล
อา เออ
นะและอื่นๆอีกมากมายฉะนั้น
ครับ ครับ
ก็ต้องเตรียมหัวจิตหัวใจไว้ให้พร้อมนะ
ครับ
นั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ